สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้บรรยากาศยามเช้าผมนั่งรถไฟมาจากเมืองกาญจนบุรีครับ จากสถานีกาญจนบุรี ก็ มาสถานีท่าเรือน้อยนะครับ ตอนแรกไม่แน่ใจว่าลงที่ไหนก็เลย ซื้อตั๋วหนองปลาดุกมานะครับ สิบบาท ตอนนี้ก็ผ่าน ป้ายหยุดรถไฟหนองเสือมาแล้วนะครับ นี่เป็นไร่อ้อยนะ เดี๋ยวก็จะลง ท่าเรือน้อยถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็ รู้สึกจะมีร้านอร่อยหลายอย่างนะครับ <laughs> ผมก็เลยนั่งรถไฟมาจากกาญจนบุรีนะครับ มากิน เห็นว่ามีก๋วยเตี๋ยวมีร้านไก่นะฮะอร่อย เดี๋ยวก็ไป แต่ว่านี่ ตอนช่วงนี้ก็จะถ่ายบรรยากาศลงรถไฟนะครับ นั่งรถไฟสายธนบุรีน้ำตกเอ่อน้ำตกธนบุรีครับพอนั่งกลับจาก น้ำตกนะครับ ไปสถานีธนบุรี ก็ สายการนะครับ ออกมาแต่เช้ามืดนะฮะ แล้วก็ผมขึ้นที่การก็ราวเจ็ดโมงเศษๆ รถก็คันนี้มุ่งหน้าไปธนบุรีนะครับ ก็อยู่ตรง แถวศิริราชนะครับ เมื่อก่อนสถานีรถไฟจะอยู่ติดน้ำครับ ตอนหลัง โรงพยาบาลเขาไปทำ เปิดตึกโซนเป็นรักษาเอกชนขึ้นมาใหม่นะ ก็เลยขยับสถานีรถไฟธนบุรีออกมา โหนก แล้วก็อะไรเป็ดด้วยครับเป็ดไล่ทุ่ง เป็ดไล่ทุ่งกับนกนะฮะ ที่เขาเอาเป็ดไป ต้อนลงนาครับที่ ผ่านการเกี่ยวข้าวมันก็จะไซหาพวกเม็ดข้าวที่ร่วงหล่นกิน ฝั่งด้านนู้นจะเป็นแม่น้ำแม่กลองครับเลยถนนไป ก็บรรยากาศยามเช้าวันอาทิตย์ครับ น่าจะใกล้ถึงแล้วครับ นี่เราตัดเส้นหลักเข้ามาแล้ว หมายถึงเส้นถนนหลักนะ ชะลอลงแล้วครับ น่าจะจอดข้างหน้า มีป้ายโรงพยาบาลท่าเรืออยู่ตรงนู้น นี่มีป้ายเขตสถานี ถึงแล้วครับอำเภอท่าเรือ ใช่ไหมอำเภอท่าเรือนะ ต้นไม้ลง ก็ เตรียมลงครับ อย่าเพิ่งลงไปด้านล่างก่อนนะครับให้รถหยุดนิ่งก่อน โอ้ตลาดคึกคักเลย ท่าเรือน้อยครับถึงแล้ว โอ้รถกาญจนบุรีราชบุรีสีเหลือง จอดอยู่
ที่นี่สถานีท่าเรือน้อยผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีท่าเรือน้อยก่อนท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงถูกต้องและครบถ้วนเลยครับขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหกศูนย์รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางน้ำตกปลายทางสถานีธนบุรีครับ
น้ำตกธนบุรีครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีท่าเรือน้อยไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสาร ที่สถานีลูกแกสถานีสักโคพระยรถทรงพลสถานีชุมทางหนองปลาดุกจนสุดปลายทางที่สถานีธนบุรีครับสถานีท่าเรือน้อยในนามการรถไฟประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านครับ
ก็รถเคลื่อนออกแล้วครับ ก็ออกจากสถานีไปครับมุ่งหน้าสู่ธนบุรี ก็ศิริราชนะครับแถวนั้นนะ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับ วันนี้มาลงรถไฟที่สถานีท่าเรือน้อยครับ